สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม 7 Review Toy ครับ วันนี้เราจะมา Review Ultra Act X SHF Figuarts Ultraman Manga นั่นเองครับ อันนี้เป็น Ultraman ในเวอร์ชั่น manga หรือเวอร์ชันการ์ตูนนะครับ ไม่เหมือนกับในซีรีส์ที่เราดูกันว่าเป็น Ultraman มาจากนอกโลกนะครับ อันนี้เป็น Ultraman ในโลกครับ เป็นการใส่ชุดเกราะแทนนะฮะ ใครอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมก็ไปอ่านใน manga กันเอาเองนะครับ หรือจะที่เพจ 7 Review Toy ก็ได้ครับ มาสอบถามกันได้เดี๋ยวจะแชร์ให้นะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้ากล่องนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่า Ultra Act และ SHF เนี่ยเขาร่วมมือกันสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับทำให้ มีจุดขยับที่ดีนะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยสมจริงนะฮะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของข้างกล่องกันเลยนะครับ ข้างกล่องก็เขียนว่า Ultraman แล้วก็สัญลักษณ์จาก manga นะครับ อันนี้ก็ Ultra Act X SHF Figuarts นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะครับ ว่าอะไรมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ การจัดท่าทางต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเหมือนกับด้านข้างเมื่อกี้นะครับ ด้านบนล่ะ ด้านบนก็ Ultraman แล้วก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของบริษัทนะครับ บันไดนะฮะ บันไดฮ่องกงนะครับ อันนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะฮะ โอเคครับ เราก็มาแกะกล่องกันเลยครับ ครับผมเราก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูชิ้นส่วนที่เขาแถมมาให้กันเลยนะฮะ อย่างแรกครับคือเกราะนะครับ ไว้เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลำแสงครับ ตามนี้เลยนะครับ จะละเอียดแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันอีกทีนะครับ แล้วก็มือมีมาให้2แบบครับ คือแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นแขนครับ สามารถเปลี่ยนแขนได้นะครับ แขนข้างๆครับ ก็จะมี2แบบนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ เราก็จะไปดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแบบชัดๆกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมเราก็มาดูที่ชิ้นส่วนแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่เกราะก่อนเลยนะฮะ อาจจะเห็นว่ามันไม่ต่างกับแบบที่ใส่มาแบบเดิมนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันต่างกันนะฮะนิดนึงครับ คือว่ามันช่วยให้ figure เนี่ยขยับในการจัดท่าทางได้ดีขึ้นนะครับนะฮะโอเคต่อไปครับ มือครับ ตรงนี้ก็มีอยู่2แบบนะครับ คือแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคแบบนี้นะครับ โอเคด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งก็ตอนจัดท่า acting นะครับ ต่อมาเลยมืออีกแบบนึงครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนของแขนครับ คือมันจะเป็น3 step นะครับ คือแบบนี้นะครับ คือแบบแรกนะฮะที่ใส่มากับตัว Ultra Act นะครับ แล้วก็แบบนี้คือแบบที่2 คือการปล่อยลำแสงครับ แบบที่3 คือการใช้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลหรืออะไรนี่แหละ ที่ใช้ในการฟันนะครับ ในการต่อสู้ระยะประชิดนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นช่องตรงนี้สี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะ นะครับ ก็ ใช้ใส่เจ้าตัวลำแสงตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันแหลมนะครับอาจจะทิ่มถึงเลือดได้นะโอเคครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้เลยนะฮะก็จะเป็นการปล่อยลำแสงออกมานะครับสามารถทำได้ทั้งสองข้างนะครับเลือกเอาว่าจะเอาข้างไหนนะฮะ นี่ ปึ๊บใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แสงตรงนี้เอฟเฟกต์ทำมาได้สวยงามมากนะครับนี่เลย เห็นไหมครับ ให้อารมณ์ว่าเหมือนการยิงลำแสงจริงๆนะครับเป็นคริสตัลออกมาฟิงฟิงฟิงอย่างนี้เลยนะครับ นะครับผม โอเคนะครับผ่านไปต่อมาก็จะเป็นนี่เลยตัวคริสตัลที่ใช้โจมตีระยะประชิดนะครับก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ นะครับ สวยงามนะฮะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ ครับผม โอเคต่อไปเราจะไปดู จุดขยับของเจ้าตัว Ultra Act ตัวนี้กันเลยครับไปดูกันเลยครับเริ่มที่ส่วนของหัวนะฮะหัวก็ อาจจะหมุนได้ไม่360องศาครับได้แค่นี้เองนะฮะ นะครับหันซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคครับเพราะว่ามันติดแกนหลังตรงนี้นั่นเองนะฮะเนี่ยครับมันติดนะฮะแหลมๆตรงนี้นะครับทำให้ มันก็ได้แค่นี้จริงๆนะฮะไม่ได้ว่าแบบร้ายคือ360องศาเลยไม่ได้อย่างนั้นนะครับก็ได้แบบนี้นะฮะ แต่ก็ถือว่าสมจริงครับเพราะว่าปกติคงไม่มีตัวอะไรที่มันหมุนคอ360องศานะครับอย่างนั้นก็เป็นผีแล้วฮะโอเคครับ คอก็ก้มได้นะครับแบบนี้เลยเงยได้แค่นี้นะครับแต่ถ้าหักนิดนึงก็จะเงยได้สูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้ ส่วนต่อไปครับหัวไหล่ครับอันนี้ก็พิเศษครับคือ นี่เลย มันพิเศษคือมันหมุนได้360องศาเลยนะฮะเราก็มาดูกันเลย ปึ๊บนะเผื่อจะใช้ตอนบินหรือว่าตอนจัดท่าต่างๆแล้วแต่คุณจะ create นะฮะ ก็ถือว่า Ultra Act SHF ตัวนี้เนี่ยมีจุดขยับที่ฟรีนะครับเหมาะกับการจัดท่าต่างๆที่หลากหลายนะครับผมนี่เลยสามารถจะบินได้อะไรก็ว่าไปนะฮะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการจัดท่าเท่ๆท้ายคลิปนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะฮะโอเคครับต่อไปส่วนของลำตัวครับหมุนได้แค่นี้เองนะครับ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันติดไอ้ตรง V shape ตรงนี้ครับที่เป็นเกราะนะฮะมันก็ได้แค่นี้จริงๆนะฮะ ครับผมต่อมาครับส่วนของขาครับ ก็ เลื่อนได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าแกนตรงนี้เห็นแกนไหมเอ่ย จะมีแกนอยู่นะครับ ทำให้ขาเนี่ยมันฟรีครับมันไม่แบบติดเกราะหรือติดอะไรนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่ามันออกมาเยอะคุณก็กดเข้าไปครับเปิด ให้มันชิดๆเกราะนะครับมันก็จะดูเป็นแนวเนี้ยแต่ถ้าจะขยับก็ดึงออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันขยับได้นะฮะโอเคนะครับ ต่อมาส่วนของหัวเข่าครับหัวเข่าก็งอได้นะฮะงอได้ประมาณโอ้ขนาดนี้เลยนะครับถือว่าเยอะอยู่นะฮะ ส่วนของข้อเท้าไม่สามารถที่จะหมุนอะไรได้นะครับงอปลายเท้าได้อย่างเดียวนะฮะ นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันทุกประการนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะฮะนี่เลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทีนี้ก็ถอดดึงออกมาได้นะครับแล้วก็นี่เลย ปึ๊บลำตัวก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันใช้แกนเดียวกันนะฮะแต่แค่นี้นะครับ ต่อมาเข่าครับงอได้นะครับแล้วก็ปลายเท้าหักได้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ขอชมเลยครับว่าจุดขยับนี่ใช้ได้ครับ free running นะฮะ ลื่นไหลครับไม่มีสะดุดไม่มีฝืดนะครับนะฮะ แต่ถ้าไม่ติดตรงลำตัวนิดนึงครับก็ perfect แล้วนะครับผมจริงๆ Review นี้เนี่ยเป็น Review พิเศษนะครับเพราะว่าเราจะมี Ultra Act SHF Ultraman Manga อีกตัวหนึ่งครับจาก พี่ก้านะครับหรือว่าเพจ KLAMASII นะครับเป็นตัวตัดเส้นนะครับมีความสมจริงมากกว่า ตัวนี้นะครับถึงตัวนี้เนี่ยมันจะสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดเส้นเนี่ยครับตามขอบตามจุดต่างๆนะครับมันก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็มาดูกันเลยนะฮะ ครับผมนี่เลยครับ Ultraman Manga แบบตัดเส้นกับแบบไม่ตัดเส้นนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบตัดเส้นเนี่ยจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าแบบไม่ตัดเส้นก็จะเรียบๆง่ายๆได้ใส่แบบนี้นะครับโอเคเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะดูสมจริงแบบใน manga นะฮะ นะครับผมน็อตเป็นน็อตเลยฮะตาก็เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นดวงๆแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ย ก็จะแบบ เรียบๆเหมือนเป็นสีพลาสติกทั่วไปนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย คือตัดเป็นดวงเห็นเลยครับว่าเป็นตานะครับนะครับแบบนี้ก็จะเรียบๆนะครับ คือมัน ต่างกันนะเนาะ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทำบ้างนะครับอยากจะหล่อบ้างนะครับก็ใช้ปากกากันดั้มนะครับตัดเส้นได้เลยนะครับถ้ามีฝีมือพอนะครับก็ตัดเส้นได้เลยแต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็ส่งให้พี่ก้านะครับทำได้เลยนะครับเพจ KLAMASII นะครับผมอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับคลิกกันเข้าไปได้เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมี Review แบบจริงๆจังๆนะครับท้ายคลิปนี้เลยครับไปดูกันเลยครับ ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการ Review Ultra Act X SHF Figuarts Ultraman Manga นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อร้าน WARS TOYS ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะตัดเส้นนะครับก็ติดต่อเพจ KLAMASII ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับตรงรายละเอียดคลิปนะครับผมคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในการ Review ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ